อ่าขอบคุณมากนะครับผมอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมที่ไว้ใจในการสักลายมือของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนะอ่ะตั้งจิตอธิษฐานนะครับนะเมตตาโมกรุณาพุทธปานีทายินดียะเอ็นดูสัมปสิปิยังมะมะคะเตสิคะเตสิกิงกรณาคะเตสิอหังปิตังชนมิชนมินะเมตตาเป็นคาถาให้คนรักคนเมตตาตัวเราตัวเรารักและเมตตาผู้อื่นต่อไปนี้มีแต่สิ่งที่ดีการเงินการงานความประสบความสำเร็จโชคลาภนะครับเราจะไปหยิบเราจะไปจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองเป็นสิ่งที่ดีและสามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้ด้วยคะเตสิคะเตสิกิงกรณาคะเตสิอหังปิตังชนมิชนมิเป็นคาถาแคล้วคลาดปลอดภัยปืนผาหน้าไม้ศาสตราวุธหอกของมีคมหรืออสรพิษไม่สามารถทำร้ายกายกล้ำตัวเราได้เราสามารถเดินทางไปทั่วสารทิศมีแต่สิ่งที่ดีต่อไปนี้ตลอดไปสาธุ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 นะครับอ่ะล้างมือมาเสร็จแล้วการสักลายมือเราก็จะทำความสะอาดลายมือด้วยแอลกอฮอล์นะครับเราก็จะทำความสะอาดนะครับด้วยแอลกอฮอล์คือการฆ่าเชื้อนะครับเราก็จะดูเส้นวาสนาเป็นยังไงนะครับเราก็จะออกแบบการออกแบบเส้นลายมือนะครับนะครับตามบุคลิกตามเส้นของเขาที่เขามี
อาจารย์หนูถ่ายได้
ได้ครับตามสบายเลยนะเอาไปเป็นความรู้นะครับคนนี้ดูเดี๋ยวผมจะเอาเส้นวาสนานะครับที่เขาไม่มีตรงนี้เห็นไหมจะสักตรงนี้เพิ่มขึ้นหัวท้ายเส้นวาสนาจะพุ่งขึ้นไปถึงนิ้วกลางแล้วก็เส้นเกียรติยศเส้นพุทธสามเส้นเส้นวาสนาเส้นเกียรติยศเส้นพุทธเนี่ยแหละสามเส้นนี้ก็พาร่ำรวยพาเจริญรุ่งเรืองในสิ่งต่างที่ดีทาแอลกอฮอล์เสร็จเราก็จะมาทายาชานะครับยาชาสักของเราเป็นสักพิธีไม่ลึกเพราะฉะนั้นยาทาก็คือเหมือนเป็นพิธีเท่านั้นถูมือนะครับถูมือ
แล้วแล้วมันชาไหมคะ
มันมันเราไม่สักลึกไงไม่ได้เอาเจ็บเอาแค่เผินๆแค่เหมือนกับไม่ถ้าลึกเนี่ยมันจะเจ็บนะครับของเราไม่นะครับเพราะฉะนั้นมันก็เป็นอะไรที่บางๆเดี๋ยวผมขอใส่ถุงมือก่อน
เอาเอารางวัลที่หนึ่งเลยนะอาจารย์
เอารางวัลที่หนึ่งเลยเนาะเอาโชคลาภสิ่งต่างที่ดีประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองนะครับให้เกิดความเป็นดวงดีที่สุดนะครับในชีวิตไปอาจารย์ใช้เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมไปช่วยเหลือช่วยเหลืออาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมช่วยเหลือลูกศิษย์ของอาจารย์มงคลวัดใจสิ่งต่างที่ดีกันไปเลยนะครับอ่ะอันนี้นะครับพระอ่านะครับแล้วก็บัตรของเนี่ยครับอ่าเนี่ยของคุณภรรยาด้วยแล้วก็นี้อันนี้เป็นของโรงแรมเจ้าพระยาปาร์คคุณอภิชาติเจ้านายของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมคุณอภิชาติชโยภาสทำนะครับบูชาอันนี้คือพระเจ้าปราสาททองและก็นารายณ์ทรงครุฑนะครับเก็บไว้นะครับเก็บไว้นะ
อะไรของคุณแจ๋วเลย
นารายณ์ทรงครุฑใช่ เจ้านายอยู่กันมาสามสิบกว่าปีแล้วคุณอภิชาติชโยภาส เจ้าของแรมเจ้าพระยาปาร์คและเรือข้ามฟากสมุยดอนสักราชาเฟอร์รี่
<laughs>
เดี๋ยวเอาอันใหม่ ช่วงนี้คือยาชาก็จะทำงาน
ประมาณกี่นาทีคะมันจะออก
ใช้เวลา ยาชาในทั่วไปก็คือประมาณสักสิบห้านาทีสิบนาทีนะครับ ตอนนี้วัสลีนที่เราจะต้องทานะครับวัสลีนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้ มือฝ่ามือกับเข็มเนี่ยมันละลื่นมันลื่นกัน เพราะบางคนเนี่ยถ้าไม่ทาวัสลีนเนี่ยเข็มสักมันจะฝืดมันจะหนืดนะมันจะช้า มันก็จะทำให้คนสักหรือว่าคนที่รอสักเนี่ยทรมานเพราะฉะนั้นเราก็จะใช้วัสลีนทาเพื่อให้มือมันลื่น นะ เวลามันเจอเข็มมันก็จะลื่น แล้วมันก็ดึงเส้นให้มันสวยงามด้วยสักของอาจารย์เนี่ยใช้สีแบบธรรมชาติเดี๋ยวมันก็จางหายแล้วจางไวมันจะไม่ได้เป็นสีแท็กทูแบบติดตัวนาน นะครับมันเหมือนสักพิธี นะครับ
แล้วเราต้องมาเติมอีกไหมคะ
ไม่ต้องครับติดไปตลอดชีวิตคำว่าติดไปตลอดชีวิตคือเราสักพิธีสิริมงคลติดไปตลอดชีวิตนะครับก็สิ่งที่อาจารย์ท่องคาถาสิ่งต่าง จะติดตัวไปตลอด นะครับ ทีละฝ่ามือ เอามือนี้วางไว้ก่อนมือข้างนี้อาจารย์จะได้มีที่วางมือถอยไปนิดนึงถอยไปเพราะว่าใกล้เกินไปเดี๋ยวมันจะ มองไม่เห็น นะครับสีเข็มปุ๊บดูดสีปุ๊บ ดูดสีขึ้นไปนะครับ ก็สักไม่เน้นเจ็บ เน้นเป็นสิริมงคลบางๆเบาๆ เส้นวาสนาเส้นที่ดีที่สุดก็คือตั้งตรงตั้งแต่ ข้อมือขึ้นไปนะ เป็นพิธี
หรือแม่ อยู่ตรงนั้นเรียกเนินจันทร์ปะ
ใช่เนินจันทร์แม่เก่งแล้วนี่เนินจันทร์บริเวณนี้
หนูดูจอนหวัง
น่าดูจนจำได้แล้ว เส้นวาสนาถ้าเกิดเนินพระจันทร์ก็เรียกว่าโชคดีดวงดีมีหลายแบบ ต้องเอาตามตัวเส้นหลักของเขาบางคนมาจากตรงนี้แต่เส้นหลักของเขามันต้องส่งกันถ้าไม่ส่งมันจะไกลมันจะเป็นเส้นที่ตลกเราก็ต้องดูเพราะแค่นี้ก็ดีมากละเส้นวาสนามาเติมเส้นเดิมของเขาแล้วให้พุ่งขึ้นถึงนิ้วกลางเส้นวาสนาหรือเส้นทรัพย์เส้นการเงินการทองเส้นที่ดีที่สุดคือตั้งตรง ตั้งแต่โคนเส้นไปถึงนะครับโคนนิ้วกลางแต่ต้องดูเส้นหลักของเขา ถ้าเส้นหลักเขามีเป็นยังไงเราออกแบบให้มันเป็น ใกล้เคียงกันแต่ถ้ามัน ตัดเราไม่นิยมสักเส้นเก่าที่เขามีอยู่แล้วให้เสียหายเพราะฉะนั้นเราต้องดูออกแบบ ออกแบบแต่ละคน ให้ครบจริงๆมันก็คือมีให้ครบนั่นแหละมันจะได้ดีเส้นวาสนาเส้นเกียรติยศถ้าเขามีดีอยู่แล้วบางคนเขามีเส้นดีอยู่แล้วสวยอยู่แล้วเพราะเขาไม่รู้ตัวว่าเขามี ถ้าเขามีอย่างนั้นเราก็สักทับเลยเพราะว่าเขาใช้ได้อยู่แล้วแต่เวลาเขามาเขาก็อยากหวังที่จะ ให้ตัวของเขาหรือว่าอาจารย์สักให้เขา นะ เส้นวาสนาตั้งพุ่งขึ้นถึงนิ้วกลางนะเส้นเกียรติยศนะอันนี้คือมองแทบไม่มีเส้นเกียรติยศเลยนะเส้นอาทิตย์ไม่มีเราก็เติมได้เลยคนที่ไม่มีเราเติมได้ง่ายเลย นะครับตั้งแต่โคนขึ้นมา เส้นอาทิตย์ เกียรติยศเส้นชื่อเสียงความสำเร็จชัยชนะ รวมถึงการกตัญญูและรักษาคำพูดในสิ่งที่เราพูดอะไรออกไป จะต้องทำให้ได้เส้นเกียรติยศ ความเป็นนายคน ถ้าเขาไม่มีอันเนี้ยมันไม่มีเราก็สักให้เป็นพิธีขึ้นมา วัดใจเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเรา คนที่ช่วงที่เขาสักเนี่ย ใจของเขาก็จะเริ่มรู้สึกมีความหวังมีความสุขจริงๆการสักก็คือรวบรวมจิตใจของเขาที่เขาสับสนน่ะ ให้มีความหวังนั่นเองเพราะคนเราพอสักมันจะจิตสุข พอจิตสุขเนี่ยมันจะมีความรู้สึกว่า นะครับ ความรู้สึกว่าเขามีอะไรที่ดีกลับไปเขาก็พูดเขาก็มีความสุข ความพึงพอใจสิ่งตัวนี้แหละมันทำให้เขาได้ดี ให้เขามีความเจริญรุ่งเรืองด้วยจิตที่ยึดเหนี่ยวที่เขามีความผาสุก นั่นเองนะ เส้นอาทิตย์ตั้งตรงที่สุดมาถึงนิ้วนาง แต่ละคนไม่เหมือนกันนะ ตามเส้นหลักของเขาที่เขามีเพราะว่าบางคนเนี่ยเขาไม่เป็นเขาเห็นว่าสักนี้สักนี้เลยลืมเส้นเดิมของเขาที่มีสวยอยู่แล้วไปสักชนตัดเสียหาย เพราะฉะนั้นเราต้องมีหลักการเส้นพุทธ เส้นพุทธคือนะครับเส้นที่ดีที่สุดยาว จริงๆเนี่ยมันขึ้นได้หลายแบบแต่เราออกแบบตามที่เรามีเนี่ยนะครับเส้นพุทธก็คือคำพูดการเจรจาวาทศิลป์ เส้นพุทธจะยาวไปถึงเนินก้อยนิ้วก้อยนะครับเนินพุทธ นะครับ
เจ็บนะพูดถึงไม่เจ็บใช่ไหม
ไม่หรอก มันไม่ได้ลงลึก ถ้าบางคนลึกกรีดเนี่ยเจ็บ อันนั้นจำเป็นต้องใช้ยาชา แต่อันนี้ของเรามันชาสักเป็นพิธีเท่านั้นเอง เราก็สักทำให้เขานะครับ ขีดเบาๆ แต่บางคนเขาลายมือเขาอ่อนมาก แค่นี้ก็เจ็บ แต่บางทีชิวๆนะครับ เนี่ย เส้นพุทธอยู่นิ้วก้อย
เขาบอกว่าในฝ่ามือของคนเรามีเส้นประสาทอะไรเยอะ
ใช่นะครับ อ่ะ มาข้างนี้
ลงลึกไม่ได้ใช่ไหม
นะครับ ลงลึกไม่ได้ เขาทำไมลงลึกไม่ได้ อย่าลืมสิ มือต้องใช้ ถ้ามันระบมบวม กินข้าวทำงานจะมีปัญหาแล้ว เพราะฉะนั้นเราไม่ได้เน้น ถ้าเราดีจริง มีอะไรพลังดีจริง แค่พิธีก็ได้แล้วนะ
ดวงก็เปลี่ยนจริงๆเลย
ใช่ ความสุขไง ความสุขคนที่เขายังไม่มีมนุษย์เราเนี่ย คิดสับสน คิดมาก ฟุ้งซ่าน กลัว แต่พอเวลาเขามีสิ่งที่ยึดเหนี่ยว เขาก็มาหาอาจารย์มงคลเนี่ย ก็คือเขาหวัง เขารวบรวม จริงๆของสิริมงคลเหมือนกันหมด พระเครื่อง เบอร์มงคล สักลายมือ คือรวบรวมจิตของเขาให้มีความรู้สึกว่าเขามีของดีนะ จิตของเขาจะอุ่นใจ แค่นั้นเอง เรียกขวัญ เรียกกำลังใจมัน อันนี้คือเส้นวาสนานะครับ กับเส้นเกียรติยศ เส้นพุทธ เราสัก เราต้องสักเส้นพุทธก่อน เพราะว่ามือข้างเนี้ย เราสักเส้นวาสนาไปก่อน เส้นเกียรติยศมันจะลบ เห็นไหม เพราะฉะนั้นเราต้องสักจากข้างนอกมาหาข้างใน เพราะว่าตัวเนี้ยก็เลยต้องสักนิ้วนะครับ นิ้วก้อยก่อน เนินพุทธก่อน ค่อยๆ ถ้าเราดูเดี๋ยวสัก แล้วสิ่งต่างๆอยู่ที่เราพูด วาทศิลป์อยู่ที่เราพูดเนี่ยแหละ เขาจะฟัง เพราะว่าคนที่มาสักมาอะไร เขารู้อยู่แล้วว่าอาจารย์มงคลทำอะไร เขาต้องทำกันบ้านมาอยู่แล้ว ไม่มีใครมาถึงไม่รู้ว่าอาจารย์มงคลเขาต้องการจะสักลายมือเนี่ย เขาก็ต้องรู้ก่อนอยู่แล้วใช่ไหม นี่แหละ อันนี้ก็เราก็สักไป ค่อยๆไป เส้นพุทธ เส้นพุทธมันให้ในเรื่องของวาทศิลป์ การพูด การเจรจา การติดต่อพูดในสิ่งที่ดี เป็นสิริมงคล รักษาทรัพย์ รักษาเส้นวาสนา รักษาเกียรติยศนั่นแหละ เส้นพุทธ สักไปเรื่อยๆทีนิดมันก็ตรงเองอะนะครับ ไม่ต้องไปกังวล สวยไม่สวยเราสักเป็นพิธีนะครับ เส้นพุทธแต่ต้องสะอาด ใส่ถุงมือ เข็มสักใช้แล้วทิ้งเลย แหวนสีทิ้งเลยนะครับ เพราะว่ายุคปัจจุบันยุคไวรัสโควิด สิบเก้า เราต้องสะอาด สะอาดอย่างเดียว มันจะเป็นสิ่งที่วัดใจ นะครับเส้นพุทธปัญญาเส้นเกียรติยศเส้นอาทิตย์ นะ เส้นอาทิตย์ลากตั้งแต่ช่วงข้อมือเนี่ยนะครับขึ้นไปถึงนิ้วนางแต่ต้องดูว่าเส้นเดิมเขามีหรือเปล่าถ้าเขามีสวยเราก็ยึดติดเส้นของเขาไว้ถ้าเขาขาดหัวท้ายเราก็ต่อให้เติมให้เต็ม นะครับ เส้นอาทิตย์ อันนี้ง่ายเลยคือตั้งตรงเลยเพราะเขาไม่มีขึ้นมา จริงๆมีไหมมีบางแต่มองไม่เห็นแต่วันนี้เราเติมให้เต็ม เส้นอาทิตย์ที่บอกว่ามีทั้งสองเส้นคู่ที่บอกว่าหกสิบยังต้องทำงานอยู่และได้ดีด้วย อันนี้ก็เติมไปให้เต็มไปต่อกับเส้นที่เขามี ตรงที่ไม่มีคือเขาไม่มีตั้งแต่ขึ้นมา ถ้าใครมีตั้งแต่ต้นขึ้นมาเนี่ยเขาเรียกว่าต้นตระกูลบรรพบุรุษเขามีชื่อเสียงอยู่แล้วแต่ใครมามีล่าช้าเงี้ยแสดงว่าอายุเขาพาไปให้เขาสร้างให้ประสบความสำเร็จก็คือเขาบักบั่นภาคเพียรด้วยตัวของเขาได้ดี ก็ไปต่อให้ชนกับเส้นที่เขามี เส้นอาทิตย์เกียรติยศ นะครับตั้งตรงพุ่งถึงนิ้วนาง อ่าต่อไปเส้นวาสนา เนี่ยคนนี้มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือด้วยนะเนี่ยดูดีๆ
ครับมีสองข้าง
อ่ามี sixth sense
เห็น อาจารย์พูดอยู่ใน
อ่ามี sixth sense อยู่เนี่ยในกากบาทเห็นไหม
ครับ
อันนี้คือข้างซ้ายข้างซ้ายเขาได้แฟนดีได้ภรรยาดีเขาเรียกว่าได้ภรรยาเป็นกุลสตรีเป็นผู้หญิงที่เพียบพร้อมทุกอย่างอยู่ด้วยกันแล้วก็สามารถสร้างความเจริญรุ่งเรือง นะครับ ตอนเด็กๆสงสัยอยู่วัดมั้งเนี่ยถ้ากีกากบาทกลางฝ่ามือเงี้ย
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
<laughs> เห็นไหมหลอกอาจารย์ไม่ได้พอเห็นปุ๊บรู้เลย
จริงเหรออาจารย์ตอนเด็กอยู่วัดใช่ไหม
วัดดอน
วัดดอนเลยเนี่ย
วัดดอนยานาวาครับ
อ๋อเคยเคยเห็นพูดอยู่
ยานนาวาเลยเห็นไหม อ่าเห็นนะเนี่ยนะเขามี sixth sense อยู่ นะ
แล้วอย่างนี้เราสักทับได้ไหม
ไม่เป็นไรหลีกได้เขากระบาดกลางฝ่ามือเนี่ยก็หลีกอย่างเงี้ย ให้เขาอยู่สักทับได้ให้เน้นยิ่งกว่าเดิมได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเขา ใช้ได้อยู่ จะสักทับหรือไม่สักก็มีอยู่แล้ว <laughs> มีอยู่แล้วก็แสดงว่าสิริมงคลเขานี่มาอยู่ข้างซ้าย อยู่ข้างซ้ายกากบาทอยู่ข้างซ้ายนี่ซักผ้าถูบ้านทำอาหารทำอะไรอีกนะรู้ไหม <laughs> เพราะว่าอ่อนโยนไงเพราะฉะนั้นคนที่มีเขาก็ตัวเขาเองก็มีเขาอยากจะทำให้เขารักใครเนี่ยผมว่านะอยู่เนี่ยนะครับอันนี้ได้ดีไม่ต้องกลัวละสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาช่วยเหลือเขาอยู่แล้ว ได้ดีในดูข้างขวามีสักสองข้างละ พอสักไปอย่างนี้เห็นเลยนะ นะครับอยู่ประจำตัวอยู่แล้วไม่ต้องกังวล จะเขียนจะไม่เขียนมีอยู่แล้วได้ดี นะอืม เดี๋ยวจะถ่ายรูปนะ เก็บเอาไว้ เสร็จแล้วเนี่ยแหละสักเป็นพิธีสิริมงคลติดไปตลอดชีวิตพอเห็นกากบาทตอนนี้รู้แล้ว ทำไมอ่อนไหว <laughs> ไอ้เส้นนี้แหละเส้นสิทธิรู้ล่วงหน้าไง อ่าสมแล้วมีแฟนเป็นหมอดู
แอบร้องไห้บ้างเปล่าอย่างนี้แอบร้องไห้ได้ใช่ไหม
แอบร้องให้ได้เดี๋ยวจะถ่ายไว้บ้าง ลายมือโชว์ฝ่ามือสองฝ่ามือ นับสองฝ่ามือเลยครับโชว์ อ่าหนึ่งสองสาม เดี๋ยวถ่ายกับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมหน่อย
ครับ
อ่าหนึ่งสองสาม โอเคขอบคุณมากครับจากอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมขอบคุณครับ มาโชว์กล้องหน่อยสองฝ่ามือโชว์ซินิดนี่รวยรวยเฮงๆนะสิริมงคลตลอดไปมีไว้แล้วรวยจากอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมครับ ปื๊ด หนู
อันนี้เลยมีไว้แล้วรวยเลยนะ
<laughs> มีไว้แล้วรวย